สวัสดีครับ อยู่กับผม ฝันดีเช่นเคยครับ วันนี้จะมาเล่นเกม ดับเบิลยู ดับเบิลยู แอล แอล กันนะฮะ ไม่แน่ใจ นะฮะ ผมก็ เล่นเกมนี้มาสักพักแล้วล่ะ นี่จะด่านที่จะเล่นเนี่ย ก็จะมีพวกอันนี้เลย ด่านนี้ ด่านที่มีทุ่งนาสีเขียว สี เหลืองๆเนี่ย แล้วก็มีด่านนี้ฮะ ด้านใต้มันจะบอกด้วยว่ามีแค่คนรถถังหรือเครื่องบิน แต่อย่างอันเนี้ยมีแค่คนเนี่ย เดี๋ยวผมอยากขับ อยากลองขับเครื่องบินมากเลย เดี๋ยวเราลองเล่นอันนี้กันเลย เล่นอันใหม่นี่แหละนะฮะ ไปเลยกันเลยยี่ฮี อู้ แล้วเกิดไฟมาไหนเนี่ย อู้ ไปไปไปวิ่งวิ่ง ในเป่ามีที่พันแผลสาม กับระเบิดหนึ่ง แล้วก็ระเบิดแบบ โยนอะ สองโอเค เฮ้ย อยากมี sniper จัด โอเคนะฮะ เงียบๆไว้ อู้อู้ อ๋อ อ๋ออ๋อใช่ทีแรก อ๋อใช่ทีแรกมันเอ้า มันมี มันเป็น sniper อะ โอ้โหผมสู้ไม่ได้เลย อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ อ๋อเหมือนจะเป็นที่เติม อะไรประมาณนี้ โอเค ยิงยิงยิงเออ โอ้ซ้ายมองขวาก่อน ผมพยายามอย่างเงียบที่สุดนะฮะเพราะว่าการยิงปืนพวกนี้มันต้องใช้สมาธิ โอเค ท่านผู้ชมก็ตามสมัยเฮ้ยเฮ้ย ยิงยิงยิง เล็ง นี่แน่นี่แน่สองนัดหัวหัว เฮ้ย อืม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 เฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวพันแผล จะตายจะตาย โอ้โหวิ่งวิ่ง โอเคคือเราจะกดยิงเองเอ้ย โอ้โอ้เอ้า ก็ดูดิมันมี sniper กันทั้งนั้นเลยอะ เราไม่แค่ปืนกลเราจะไปทำอะไรมันได้ฮะ พูดแล้วเครียด วิ่ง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 ก่อน จังหวะนี้วิ่งก่อน โอเค อืมเหมือนแบบเล็งเหมือน Resident Evil เลย เดี๋ยวสับปืน อู้ โอเคเก็บตัวแนะนำให้เก็บตัวที่ใกล้ที่สุดนะเพราะว่ามันจะเล็งง่ายง่ายที่สุด อู้ ทิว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 เอายิงไม่ถึงอ่ะ เอา ดูมันดิ โอ้โหแบบ เอาอะไรอ่ะให้ sniper ไปสู้กับปืนกลเนี่ยนะ ไม่แฟร์เลย โอ้โห อันนี้สลับแม็กนะ โอเค ผมพยายามสำรวจให้มากที่สุดนะ ฮึดจ้า ลาลาลาอืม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 ยิงมัน ทำไมอ่ะ มีแต่คนเนี่ยแหละ ทำอะไรไม่ได้ วิ่งวิ่งวิ่ง ผมเคยเล่นเกมเนี้ย ประมาณ ห้าเดือนที่แล้วอ่ะผม เมื่อก่อนเนี่ยเล่นเก่งมากเลย เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นนาน โอ้โอ้โอ้ เนี่ยเมื่อก่อนผมจำได้ว่าผมมี sniper แล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยังยิงได้เลย เฮ้ยจากด้านหลัง ไม่ใช่อ่ะ ยิงเข้าหาเราหรือเปล่าใช่ใช่ ถ้าเราทำอะไรมันไม่ได้เลยนะเนี่ย เนี่ยดูมันดิ มี sniper กันทั้งนั้นเลยเนี่ยแหละ สิ่งที่เกลียดที่สุดของการเล่นเกม คือพวกมันน่ะมี sniper ยิงยิง ไม่ปืนอะไร ไม่ไม่ยิงยิงยิง เฮ้ยมันโปรอ่ะมันโกงอ่ะ เนี่ยดูดิ ไม่เล่นแล้วเนี่ย ดู โดนระเบิดไปมันยังไม่ตายโคตรโกงเลย อะไรวะ โคตรโกงเลยอ่ะ ดูแล้วเวลาเล็งนะเล็งหืม ถอนหายใจออกดีกว่า มันโคตรโกงเลยอ่ะ โอ้โห แล้วดูโฆษณาปิดเสียง เกลียดมากเลยเนี่ยโฆษณา เหยียดเหยียดเหยียด เดี๋ยว ฉันจะเล่นเกม ทำอะไรดีขับรถถัง โอเคเราไปขับรถถังกัน เราไปขับนะ เกมนี้นะคะมีหลายประเด็นที่มันไม่แฟร์เลยน่ะเห็นไหมพอเกิดมามันมันแบบมันไม่ได้เริ่มต้นใหม่อ่ะ คือแบบเข้ามากลางเกมอ่ะ นั่นแหละเกลียดมากเลย เฮ้ย ยิงยิงยิงติ้ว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  ยิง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  คือตามหนังอ่ะเขาจะยิงด้านหลังกันใช่ไหมแบบเล็งระหว่างตัว แต่ผมอ่ะทักษะผมคือยิงดักหน้ายิงดักหน้านะถ้าเป็นแบบมันกำลังบินอยู่อะไรประมาณนี้ผมจะยิงดักหน้า โอเค วิ่งไปวิ่งไปเฮ้ย เหมือนจำได้ไม่ผิดมันกดย่อได้ใช่ไหม มันกดย่อไงวะ หรือว่ามันกดย่อยังไงวะ หรือว่าเกมนี้กดย่อไม่ได้ ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะผมไม่ได้เล่นนาน เนี่ยปกติมันหลบในทุ่งหญ้าได้ใช่เหรอเฮ้ย นี่ โฆษณาก็มาจัง คนจะเล่นวิ่ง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 ระหว่างที่รถถัง เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเวลาหลบก็พยายามหลบอย่างนั้น อู้ อู้ยิงเดือดเดือดเดือดยิงมันยิงมัน ยิงเข้ามั่งไหมเนี่ย อู้ ฮู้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 เดี๋ยวมันทับเดี๋ยวมันทับ ดูมันดิ โอ้โห เดี๋ยวเราลองไปเล่นรถถังกันมั่งนะฮะ ไหน ลองดูที่ รถถัง ทึบนี่แหละ พึ่ม โอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่แหละ แต่ผมชอบรถถังของเยอรมันนะ คือแบบมันทนทานดีอ่ะแบบไอ้พวกไทเกอร์อย่างเงี้ย อันนี้อะไรใช่ Panzer ไหมไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ Panzer มีคนหลายๆคนบอกว่าไทเกอร์คือรถถังที่ดีที่ดีเยี่ยมที่สุดไม่ใช่ฮะ เฮ้ย ตกใจ มันเล็งยาก เนี่ยดูดิ มันตุ้มๆเดียวมันก็พังแล้วอะ ลองขับเครื่องบิน บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า หรือที่เรียกว่าเออใช่ บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า เนี่ยแหละลำเนี้ยแหละของเยอรมันอะชอบมากเลย โอเค อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังคับยาก ตึ๊ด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 ยิงยิงยิง ยิงนัดเดียวมันปุ้มแตกเลยอ่ะ ถ้าเราจัดการรถถังคันนี้ได้ก็ ถือว่าโอเคละ พวก F เอฟ ดับเบิลยู พวกอะไรพวกนี้ผมยังไม่ขับ ไม่มีตังอ่ะ ตังหมดแล้ว ได้แค่คน วิ่ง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  โอ้ ไปเพื่อนไป ไปเลยไป วิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วเลยนะ อู้ พวกเกมพวกเนี้ย มันเป็นเกมหลักๆเลยนะที่แบบ แบบดีกว่าไอ้พวกแบบเกมโดดร่มนะสำหรับผมนะที่ผมคิด คือเนี่ย ดูดิ แบบมันเครื่องบินแบบ มันดูเหมือนจริงมากกว่าพวกแบบเกมออนไลน์แบบ ของคือเกมเสมือนจริงอ่ะ มันไม่ได้เรื่องเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันแบบมันก็เล่นสนุกแหละแต่มันไม่ค่อย roleplay อะ แต่แบบพอเล่นเกมเนี้ยแล้วผมอะรู้สึกแบบ มันเล่น roleplay ดีอะไรประมาณนี้ แบบมันรู้สึกเหมือนจริงอะ คือเวลาแบบเห็นไหมท้องฟ้าก็มีเครื่องบินเห็นไหม แล้วมันก็ยิงกันอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยน่ะดูดอะ เห็นไหมแบบมันมีแบบเครื่องบินนู่นนี่นั่นมายิงกันผมว่าแบบ มัน roleplay อะมันเป็นเกม สงครามโลกเกมของเกมแรกที่ผมคิดว่ามัน roleplay มากๆดูดิเพราะเกมอื่นอ่ะมันมีขับเครื่องบินไหมมันก็มีแหละแต่ว่ามันไม่ค่อยออนไลน์กัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จำได้ไม่ผิดห้าห้าเดือนก่อนอะ ไอคันนี้มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ดูดิโดนยึดหมดเลย A แล้วก็โดนยึดอยู่ B เรายังไม่ได้ไป แต่มันก็โดนยึดอยู่ เราลองดู ลองไป B B B ลองไป B ใช่เครื่องบินเราปะน่ะ ใช่เครื่องบินเรา โอ้ยกระตุกจังเครื่อง ฮู้ มีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะ เป็นเพื่อนในห้องเรียนผมนี่แหละ บอกว่า เฮ้ยเฮ้ยนายนายนายทำ เกมแนว story Back In ให้ฉันหน่อยสิผมก็บอกว่าอ่าอ่าได้ได้ที่แรกอ่ะเขาบอกให้ทำผมบอกว่าจะทำวันศุกร์แต่ว่า ตอนเย็นอ่ะผมต้องล้างจานใช่ไหมผมเลยบอกเออขอ ขอเลื่อนไปก่อนได้ไหมอ่ะวันนี้จานเยอะมากวู้วู้ วู้วู้ ดืด ดูดิปืนมันเป็นปืนทองเลยนะ อยากจะบ้าตายเนี่ย โอ้โหแบบ โอ้ย เราไปไหนมั่งได้ไหมเนี่ย คือแบบไปทางไหนจะเจอมันทันทีเลยเหรอ ดูดูดู เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยระเบิด เนี่ยระเบิดเนี่ย นี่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  เนี่ย ถ้าไปเหยียบมันก็ระเบิดแล้ว โอ้โห แต่ส่วนใหญ่ระเบิดอย่าวางตรงกลางนะฮะ ให้วางพวกตรงแบบมีหญ้าสีเขียวหรือแบบ ให้ทุ่งนาแบบนั้นอะ โอ้ย เราไปไหนไม่ได้แล้ว เดินไปเดินเดิน เอ้ย เครื่องบิน เอ้า โอ้โห แพ้ซะแล้ว ก็วันนี้ผมเดี๋ยว วันนี้ผมก็เล่นคร่าวๆให้ก่อนนะฮะ ก็ถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาเองนะฮะ ผมไม่ทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างหรอกเพราะผมทิ้งลิงก์ไม่เป็น โอเค ไหนดูก่อนสิ ก่อนจะปิดคลิปนี่นี่นี่ แต่ชอบนี้นี่ใครไม่รู้จักคนนี้ไม่ได้นะเขาเป็น คนที่ยิงปืน sniper แม่นที่สุดในโลกหรือเปล่าใช่คนนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ที่รู้คนนี้เขาเก่งมาก เฮ้ย ปกติมันไม่มีหน้าล็อบบี้ตรงนี้ โอ้โห อันนี้นะ เครื่องบินอันนี้โอ้โห วู้ เกมมันดีจริงๆอ่ะ เนี่ยดูดิ ดู เกมมันดียังไงดู นี่คือเหตุผลที่ผมเล่นเกมนี้ เกมมันดี นี่อันนี้คือรถถังที่เราขับกัน แล้วนี่คืออะไร ไม่ใช่ไทเกอร์ด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไทไทเกอร์หรือเปล่า อู้ อู้ เดี๋ยวลายได้ด้วย ไม่ชอบเลย เนี่ยพวกลายพวกนี้มันไม่สวยเลยเนี่ยลายเนี้ยพอได้ไง เนี่ย เนี่ยเนี่ย ดูลายเนี้ยมันดูเปิดเผยตำแหน่งไป ต้องพวกนี้มันก็พวกนี้ แต่แนะนำนะไม่ต้องใช้สีหรอกใช้สีที่เขาทำให้อยู่แล้วดีกว่า เนี่ยดูดิ เปิดตำแหน่งสุดๆแต่พวกเครื่องบินอ่ะส่วนใหญ่ต้องใช้สีฟ้า เนี่ยอันเนี้ยมันก็ดูดีหน่อยเนี่ยเนี่ยดู อันเนี้ยมันดูแบบ เปิดเผยตำแหน่งไปหน่อยอ่ะ คือแบบ ดูดิเนี่ยอันเนี้ยใช้ได้พอใช้ได้แต่อันเนี้ยมันเปิดตำแหน่งอ่ะ ยกเว้นจะแบบตอนเย็นอะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยวิ่งแถวๆตรงแบบ ริมชายหาดอะไรอย่างงี้ได้เนี่ย อันเนี้ยพิจารณาเลย อู้ กล่องยา โอเคอืมนี่มันกล่องที่รีสปอนตลอด แต่ส่วนใหญ่ผมจะตายก่อน ต้อง อะไรดีสองอันเนี้ย กระสุนไหม กระสุนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนผมใช้อันนี้ไปก่อนเลยกัน โอเคไหนดูซิอ่านมากี่นาทีแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ผมก็เล่นคร่าวๆก่อนเดี๋ยววันไหนผมมาเล่นอีกนะฮะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูปืนก่อน เดี๋ยวดูปืนก่อนเดี๋ยว ฮัลโหล นี่ ปืนนี่ ดูสีปืน ดูแต่ละสีสิ หน้าตบกระบาลมากเลย เปิดตำแหน่งสุดๆนี่ผมจำได้ไม่ผิดนะล่าสุดผมได้ปืนนี้ โอ้ นี่เกมเนี้ยโอ้โหปืน อืมโอเคปืนนี้ก็บอกนี้คุ้นๆคือมีเกม ดับเบิลยู ดับเบิลยู แอล แอล หรือว่าสงครามโลกครั้งที่สองอีกเกมหนึ่งด้วยแหละ ผมเคยเล่นแบบยาวๆเลยแต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำคลิปไงผมเลยแบบ ไม่ได้อะไรมากไง แต่ถ้าผมทำอันนั้นอะผมจะทำเป็นแบบสตอรี่เลยอะนะฮะก็ถ้าใครอยากให้ผมทำอันนั้นก็บอกได้นะฮะขอบคุณครับ